สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม โค้งสุดท้ายพี่น้องนะครับพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง วันนี้นะครับพอดีนะครับ มาเจอนะครับ พ่อ พ่ออยากดังนั้นไหมครับงวดเนี่ย
อ่า
<laughs> งวดที่แล้วพ่อบอกผมตัวไหนกับงวดที่แล้วเนี่ย
ฮะ
งวดที่แล้วบอกผมตัวไหนงวดที่แล้วเนี่ย
บอกกัน อันสามหกหกสาม
สามหกตัวเดียว
เออ
โอ้ จังว่าพี่น้องนะครับงวดที่แล้วนี่มาหาปูนี่แหละ พ่อเพิ่นก็อยู่นี่นะครับพ่อเพิ่นบอกบ่าวเฒ่าสามหกหกสาม อ่า มาสามหกของเพิ่นอีหลี พ่อเพิ่นให้ต้องงวดเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับฉายาพ่อไม่อยากดัง พ่อเพิ่นว่างวดนี้เอาเป็นพ่ออยากดังมันบ่พ่อ
เออ
<laughs> จะได้ดังบ่ล่ะพ่อจะได้ดังบ่ล่ะ
ดังรอบนี้
ดังมันวะ
ดังสามตัวไปเลย
เออดังสามตัวไปเลยพ่อเพิ่นว่า โอ้ พ่อให้ผมต้องงวดแล้ว แม่นบ่พ่อ
อ่าต่องวด
พ่อให้ผมตัวใดต้องงวดอ่ะ
งวดนี้วะ
อ่าที่พ่อให้ผมต้องงวดอ่ะ
ต่องวดนี่
ครับที่พ่อให้ผมไป
ให้หกสามสามหกกันยังวะ
งวดที่แล้ว
เอองวดที่แล้ว
งวดนี้แม่พ่องวดนี้ที่
งวดนี้ห้าแปด กับเก้าหกนี่เนาะ
ห้าแปดกับเก้าหก
อืม
พ่อให้ให้บ่าวเฒ่าตั้งแต่ตองวดเลยพี่น้องตั้งแต่มาอืม
ต่องวด
ให้ไว้สองคู
อืม
อ่า
ครับเอา
กลับเอาบ่พ่อ
อ่า
ห้าแปดแปดห้าหกเก้าเก้าหก
เออ
อืม จะได้ดังบ่ละพ่องวดเนี่ย
คือว่าอยู่เนี่ยดังดังแน่นอน
<laughs> เอากล้องผมคือบ่ค่อยชัดพ่อเดี๋ยวหมุนมาทางผีก่อน เออเอาพ่อหันมาทางผีดูพ่อเออ โอ้แจ่มแจ่มแน่พี่น้องกล้องบ่ค่อยชัด <laughs> โค้งสุดท้าย ฟันธงตัวใดมั่นใจตัวใดพ่อ
เก้าหก
เก้าหก จังไหนคือว่าเก้าหก
นกมาบอกตืม
นกมาบอกตืม จังไหนคือว่านกมาบอกตืม
เอามานั่งอยู่นี่
อ่า
เก้าหก ครับบัจัน
ห้องบอกบอกหรือจังไหน
มันห้องบอกอยู่นี่ไหม
อ่า
เก้าหกครับ
ห้องบอกเก้าหกครับ
เก้าหก เก้าหกครับ
อ่า
สามเทียมันหนีเลย
เออ
โหเด็กน้อยก็บอกเด็กน้อยก็เทวดาบันดลเนาะ
นั่น <laughs>
บันดลนั่นน่ะล่ะมันมันยังบอกกระถึก
เออ นั่น ปูเลยว่าบ่เป็นเด็กน้อยบอกบอกว่าสั่นเออ
ว่าเด็กน้อย
เก้าหกคือว่าหันออกให้เนาะ
เด็กน้อยมันจะอยู่ทั้งก็ไม่อยู่บ่
อ่า
เก้าหกให้ออกให้เนาะ
เสียงมาจากทั้งกกไม้พุ่นติพ่อ
นี่แหละมันห้องอยู่นี่
อ่า
ตัวเดียวดิบ่มีตัวอื่นมาห้องนี่
อ่า ห้องไว้ยังไงก็พ่อ
เก้าหกครับ
เก้าหกครับ
เนี่ย
โอ้พี่น้องเอาคือห้องตรงกับตัวพ่อให้แท้
จังว่านี่เราเนี่ยก็ก็จะว่ามั่นใจดินี่
อ่า อ่า
อันบ่ถือก็ธรรมดา
ไว้คันบ่ถูกก็บ่ได้ดังแล้วอ่า
ว่างลงรอดเขามันห้องคักกันนั่น
อ่า ห้องจักเทียกับพ่อ
ห้องสามเทีย
สามเทีย
นั่น
เอาห้องไว้อย่างไดบ่ เอฟ ซี ฟังอย่างไดพ่อ
คือเก้าเก้าหกครับ
อ่า
บันทีนี้ห้าเก้าหกครับไปเลย
โอ้ ห้องฮอดสามตัวบ่พ่อ
สามตัวบัตรสุดท้าย
โอ้พี่น้อง
ห้องที่เทีย
อ่า เอา พี่น้องจะเป็นจังได
แม่นบ่ แม่นบ่แม่นกันยอมไม่แล้ว
ยมไว้แล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ
ไปหาลอตเตอรี่หาสลากกินแบ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เออ หาสลากกินไปรอดรอบนี่
เอา นี่ที่พ่อให้เบ้าเท่าไว้พี่น้อง นะครับมาหาพ่อตองงวดงวดที่แล้ว มาหาปูนี่แหละพ่อเพิ่นก็อยู่นี่แหละพ่อเพิ่นบอกเบ้าเท่าสามหกหกสามเด้อเบ้าเท่า พ่อเพิ่นมา พ่อไม่อยากดัง บาทนี้งวดนี้พ่อไว้พ่ออยากดังบ่พ่อ
เออ
อ่า เอาเป็นพ่ออยากดังเด้อพี่น้องเด้ออ่านี่ครับ พ่ออยากดัง สามตัวตัวไหนก็พ่อ
ห้าหกเก้าห้าเก้าหก
ห้าเก้าหก
ห้าเก้าหกพี่น้องพ่อพ่อมากลับตัวน้ำเด้อหกเก้าเก้าหกห้าแปดแปดห้า นะครับผม
ครับเอา อยู่เจลี่
ห้าเก้าหกจะไปไหนพ่อ โอ้พี่น้อง
อ๋อเจ๋งไปเจ๋งกันสามตัวคัน
นี่ สามตัว
ชื่อเนี่ยทะลีได้ที่แน่นอนเลย
อ่า แน่นอนเลยนะพ่อเนาะ
เออ
อืม
เออ
ห้าเก้าหก อืม พอพเน้นหกเก้าเก้าหกกลับตัวน้ำนะพี่น้องเด้อ ห้าเก้าหก เป็นไงพ่อ มักน้ำเพิ่นบ่ <laughs> เป็นไงพ่อ ฝันดีแน่บ่ได้เลขน้ำเพิ่นแน่บ่
บ่บ่ฝันเนี่ย
บ่ฝันคือเพิ่นบ่
บ่
อ่า
บ่ได้งอบนี่
อ
ซื่อๆอืยู่
มจะได้ดังสมสมอยากดังบ่เนาะพี่น้องเนาะจะแม่นคืองวดที่แล้ววะอืม
บัดนี้แม่นกว่าเขา
แม่นกว่าเก่า
ได้ ได้สามโตเด้
ได้สามตัวเลย
เออ
มันห้องบอกครับฝันืเนาะ
อ ม
เออ
เออ
ว่าที่ก็จังไหน
เทวดา
อ่า
ล่ะ
บันดวนให้มานั่งอยู่ผู้เดียวดิ
นั่งอยู่เนี่ย
นั่งอยู่นี่ผู้เดียว
อ่า อืม
มานั่งร้องบ่ท่านดวนน่ะ
ครับ อ่า
เก้าหกครับเลย
อ่า
เอ้ามันคือวางท่านว่าท่าน
อืม
นั่งทั้งบ่ท่านดวนเก้าหกครับ
อืม
เก้าหกครับ
อ่า
ห้าเก้าหกครับ
โอ
ไปเลย
้ อืม
<laughs> บิน
โอ
บอกเขาเลิ้ก
บิ
เขาสองโตบอกเขาสามโต
นหนีก็ไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงห้อง
อืม อ่า
เต็งเอา
อืม
นั่นนะแต่มันที่
โอ้ห้องคักบันทึกพ่อ
ห้องคักไปน่ะนั่งอยู่ผู้เดียวนี่
เออ เออ
ผู้เดียวมากก็เว้าสู่ฟังหมดดีเลย
เออ
อ่านมันอ่านมันสิแน่นอนแล้วมันโดนบันดาลห้อง
อืม
เนี่ย
นก
อืม
ก็มี พ่อนี่ครับเท่านี้ละมารุ่นเท่านี้มารุ่น
เออ อืม
บอกแล้วว่านี่เคยถือกย้อนก็แก้วมันก็ถือกใหญ่
กับแก่แมนอยู่พ่อกับแก่ห้องอยู่
เออมันว่าห้องก็เสียเดียวนี่
นี่นกแม่
อ่า
แปลกๆไม่นกตัวเดียวนี่
อ่าเห็นโตเห็นโตมันบ่ล่ะพ่อ
ตอน
บ่ว่ามันห้อยดูไปไหม
ตัวมันห้องดีมันติด
อ่า
กาวรักหนูเขาแล้ว <laughs> แก้
<laughs>
บ้านบ่ห้องจะเสียไหม
เออ
ในงวดนี้ล่ะ
เออ
บ่ห้องที่เดียวได้ยินไปเลย
ปาดห้าเก้าหกเลยติพ่อ
ห้าเก้าหกบัตรสุดท้าย
ครับพ่อมันนี่ร้องตัว
อ่า ครับพ่อ <laughs> เออ
ครับเนี่ย
หาก็หัวครับหาก็หัวครับมันนี่
จะได้ดัง
เออ
จะได้ดังบ่เนาะพ่ออยากดังท่านผู้ชมนะครับตอนงวดที่แล้วพ่อเพิ่
เออ
เอ้ย
น
คันออกตัวนี้นี่ที่สามตัวที่
อืม อืม
หวายเท่านี้
งวดที่แล้วนี่พ่อเพิ่นบอกเบ้าเท่านี่ตัวเดียวนะพ่อเนาะ
เออ
หลังปืบเลย
สามหกหกสามนี่แหละมาหาปูนี่แหละเออ
หลังเฮ่อเลยเท่านี้
เอาพ่อ หามันออกหาเก้าหกจะไปน้ำหาไซละนกตัวนี้
ไว้มันได้มาเอง
มาเอง
มันสิมาอีกว่าที่
เออ
หาเพิ่นมาโผดอีก
หาเพิ่นว่าผลอีกอืม
อืมแต่กับแก่ห้องอยู่เฮียน
อ่า
ห้องสองเทีย
ครับ
สามเทีย
ครับ
หนีเลยเท่าเด่นบ่เห็น
อืม บ่เห็นเลย
ให้เพิ่นนี่ว่ามันพ่อระบาดนี่เพิ่นว่า
อ่า
<laughs> มันด้วยแล้วที่ว่า
<laughs> เออ
นี่นกตัวนี้ว่าก็เข้ามานี่
เออ อืม
เอามาแปลกๆนั่งล่วงพระท่านโดน
ครับ อ่า
ห้องเก้าหกครับเอา
อ่า
เอาคือวางสิคือว่าเก้าหก
อืม
ตัวกูเดียวคักที่บ้านนี้วะ
มีครับความที่พ่อเก้าเก้าหกครับโอ
ไม่ครับพ่อแม่ เออ้
ท่านผู้ชม
ว่าว่าได้กะครับบัดนั้น
เออว่าห้องสามเทีย
คือคือเขาเว่ากันนี่แม่
เออ
ห้องสามเทียกับว่าสามเทีย
เออ
บัดสุดท้ายก็ห้าเก้าหกครับ
อืม
ไปเลย
โอ้
มีเสียงเลย
<laughs> จังไหนเนาะพ่อ
จังว่าเขาหัวควรไปนั่งอยู่แล้วพ่อกันมันถือบัตร
เออ เออ
กูไปอยู่แล้วกูมานอนอยู่นี่เทวดาก็อยู่นี่ว่าสัน
เออ เออ
นี่แม่งม่วงนี้ม่วงม่วงขี้ไล่ที่
ต้นม่วงต้นนี้
เออ
มีมีนั่งนั่งไม่เทียมตัว
นี่บอกพ่อต้นม่วงอยู่วัด
นอนอยู่ผู้เดียวนี่มันออกมาหา
อืม อืม
โอ้ยจังมานั่งใกล้มาจะใส่เดี๋ยวนี้ว่าสัน
เออ
ชาวเทวดา
อืม
เว้ยเจ้านอนเห็นไข่ดีเดี๋ยวนี้ว่าสัน
เพิ่นมาบ่
เออมันว่า
เออ
บ้า
อืม
นอนอยู่ใต้ห่มม่วงเดียวว่าเฮียนเดียวเหลียวมาเบิ่งแมงเสาสี่ต้น
อืม อืม
โอ้ยเฮียนมันงามเฮียงบันแอมสีแดง
อืม อืม
มีไล่
อืม
นี่แหละเฮียนข่อยเจ้าบ่มีหมู่ข่อยออกมาเป็นหมู่เจ้าซื่อ
มันเป็นหมู่ อันนี้ต้นบกม่วงในวัดพี่น้องพ่อ
เนื้อต้นตัวนี้สี่ต้น
พ่อเพิ่นก็จะมานั่ง
เป็นเทวดาตัวนี้บอกไปเก้าหกครับบอกเจ้า
จากแล้ว
มานั่ง
บอกไป
ก็บอกว่าเทียงแล้ววันหัน
พ่อก็จะมานั่งมานอนเล่นอยู่นี่มันเย็นนะพ่อเนาะ
เออมื้อนั้นอยากนอนหลาย
ครับ
อยากนอนเลยล้มลงเลย
อืม
อยู่ผู้เดียว
มานั่งอยู่ที่ผู้เดียวแท้เขาจะบอกเขาก็น่าคืออัน
อืม อืม
จากนี้จะออกมานั่งเป็นหมู่แม่
นี่สิ
ครับ
มานั่งคุยเจ้าเป็นหมู่เจ้าอยู่ซื่อคนหมู่บ่มีแม่มันว่า
อืม ครับ อืมเอาท่านผู้ชม แคปหน้าจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้แต่นอน
นะครับ
เฮียนเขาอีเดียวเอาไหม
พ่อไม่อยากดังพ่อพนนะเอาเป็นพ่ออยากดังเด้อพี่น้องเด้อพ่ออยากดังนะครับพ่อเพิ่นให้ตองวดคือหกเก้ากับห้าแปด นะครับพ่อเพิ่นก็มานั่ง อยู่ในวัดนี่แหละพ่อเพิ่นว่านกฮ้องอยู่ปลายต้นไม้บ่พ่อ
เออแต่ไม่
หกหกเก้าครับติครับ
เออ
สามเทีย
สามเทีย
ก่อนไปเพิ่นว่าหาเก้าหก โอ้ยพี่น้อง อ่า
สิเอา
นกฮ้องบอกพร้อมนะพี่น้องเด้อหาเก้าหกนี่
บอกครับพ่อมันเนาะ
หาให้ได้ เออ พี่น้องแคป
หามันแม่นบ่
แคปหน้าจอ
นกมีสุภาพ
นะครับ
บ่บ่บ่แม่นฝัน
อยู่ครับ
เออ
ดินี่
บอมเป็นฝัน
เออ
ได้ยินอีหลี
ได้ยินเป็นหูเต็มหูนี่ดิ นกคักคัก
อ่า
นกเคยเคยมาห้องนี่แหละมันหังบ่ห้องมันห้องภาษาห้องอันนี้ห้องเป็นตัวเลขแม่
ขันบ่ อ่า
เก้าหกครับ
โอ้โห
โอ้แง่งสิแม่
เออ
อ๋อคือวางเส้นห้องบัน
เออแต่ถ้าธรรมดาซุมือมันก็ฮ้องเป็นภาษามันนั่นบ่ว่า
เออภาษามันอันนี้ว่าครับน้ำแม่
อันนี้บ่ฮอดฮ้องเป็นเก้าหกครับติ
บ้านนี้
อืม
ห้องสามเทียมัดเสียสี เก้าห้าเก้าหก
อืม
ครับ ไปเลย
ไปเลยบ่บาดนี่พอ
มีจัด
อืมอืม
เอา
เอาหาได้โชคนำพ่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
หามัน หามันโศกบ่บ่โศกกับ
เออ
เทเทวดาเพิ่น
คัน คันคันบ่ถูกก็บ่ได้ดังแล้วพ่องวดนี่
เออบ่ดังก็อยาหวนดอก เอาไหมนะ
<laughs> เออเอาอ่ะ
แล้วล่ะ
เดี๋ยวว่ามัน
บ่ดังกัดแล้วไป
อ่าบ่ดังก็แล้วไปติพ่อ
ว่าเต่า
เออเออ
เออ
ว่าเต่ามันห้องเนาะ
อ
เออื
ม
เฮาบ่ได้ตัวไป
ครับ
นกตัวเฮาก็เทวดามันหาเพิ่น
อืม
มาบอกหามันบ่แม่นก็ได้
ยุบยุบไปไหมคุณบ่พ่อ
ฮะ
ยุบไปคุณบ่
เออเนี่ยน่ะห้องอยู่ซื่อนี่ล่ะ
อืม เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะแคปหน้าจอนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ พ่ออยากดังอืม จะได้ดังบ่งวดนี่
อาจารย์เย่าไปหาอาจารย์เย่าไป
เก้าหกไปไหมล่ะครับผมเก้าหกห้าแปดนะครับ
ดำหน้าแล้วว่าแล้วหมูลง
อืม เอาขอบคุณพ่อนะพ่อเนาะ
เออ
หาได้ดังน้ำพ่อเพิ่นได้อพี่น้องเด้องวดนี่นะพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
บ่ดัง